หนูจะมาถามเรื่องวันที่หนูเป็นบ้าค่ะ หนูเป็นอะไรคะ
เรานั่งฟังกันไปเรื่อยๆค่ะเราจะรู้ว่าบังเอิญว่าตอนนั้นน้องนาวกำลังผิดหวังจากบางเรื่องเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งที่ค่อนข้างแรงมันก็เลยทำให้เราแอบผ่านเล็กๆแต่สิ่งหนึ่งคือบังเอิญว่าน้องมีคุณสมบัติข้อหนึ่งของการเป็นคู่รักที่ดีคือน้องพูดและน้องสื่อสารกัน และนิวฟังอย่างเข้าใจนิวไม่ด้อยค่าปัญหาของนาวและเขายังทำให้รู้สึกเสมอว่าหนูหันมาหนูจะเจอเขาเพื่อว่าวันนั้นเราไม่ต้องไปหาสาเหตุละ
ใช่ค่ะ
แค่เรารู้แล้วหรอกว่าวันนี้เราได้เจอคู่ที่ดีที่เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ ถ้าวันหนึ่งข้างหน้ามันจะพีคขึ้นมาอีก
มันเกิดขึ้นมาอีก ไอ้บ้าคนนั้นมันจะ
คราวนี้ไม่ห้ามหนีไปประเทศอื่นก่อนเอาง่ายๆเราจะอยู่และเราจะรับมือกับปัญหาด้วยกันเพราะอย่างน้อยหนูมีบทเรียนแล้ว
อยู่ไทยไปก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ
และบทเรียนที่สำคัญก็คือ มันไม่ง่ายที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ยอมรับเราในทุกโมเมนต์ของเรา รักเราในวันที่วันนั้นเรายังไม่ค่อยรักตัวเองเลยทำไมฉันดูแล้วรู้สึกว่าฉันไม่น่ารักแต่เขายังรักเราอยู่เลย
พี่ว่าคนเราอารมณ์มันไม่เท่ากันทุกวันเนาะมันเป็นแค่สภาพจิตนะจุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองพี่ถือว่าหนูโชคดีนาวคงจะโชคดีไม่ได้ถ้าไม่เจอผู้ชายอย่างนิว
ใช่ค่ะ
และนิวก็คงจะไม่โชคดีถ้าไม่เจอผู้หญิงอย่างนาวคือมันมีความพอดีกันอะไรบางอย่างแล้วก็อย่างพี่อ้อยบอกค่ะไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเกิดวันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างเดิมอีกก็รู้แล้วไงว่ามันเป็นยังไง
อืม
ตอนนี้เราจะรับมือได้ดีกว่าเขาที่แล้วล่ะทุกครั้งที่มันเกิด ปัญหาขึ้นพี่ว่ามันก็คือสิ่งที่มันให้ก็คือบทเรียนแหละ
วันหนึ่งหนูจะค้นพบว่าความสงบสุขสำคัญที่สุด
ถูก
ความธรรมดาคือสิ่งที่ดีที่สุด
ฝรั่งบอกว่า no news is a good news ใช่ไหม
อืม
No news is good
อืม
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่โนนิวนี้นะนิวนี้ต้องมี
นิวเนี้ยต้องมีใช่ค่ะของมันต้องมีนะคะ
ค่ะ
พี่อ่านนะครับอยากฟังความเห็นพี่อ่านบ้าง
อ๋อพี่อยากรู้สึกว่ามันเป็นช่วงปกติของชีวิตเราพยายามมองหาความพิเศษแล้วเราก็บอกว่านั่นคือความสุขบางครั้งสิ่งที่มันธรรมดามากๆเราก็เลยเผลอเบื่อแล้วพอเราเสียความปกติไปเมื่อไหร่เราจะแบบขอแค่ปกติคืนมาแค่นั้นเอง
สิบสองปีแล้วมาถึงวันนี้มีอะไรอยากบอกกันและกันบ้างคะ
ให้เขาเป็นตัวของตัวเองครับถ้าถ้าเขามีความสุขผมก็มีความสุขแล้วแค่นั้นเลยครับ
ขอบคุณที่อดทน
ฮึบ
ไม่ได้อยากร้องเลย ก็บอกกับเขาตลอดค่ะว่าแบบ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษที่เคยไม่น่ารัก
ไม่หนูหนูไม่เคยไม่น่ารักลูก
แล้วก็ แล้วก็เรื่องเรื่องเหตุการณ์วันนั้นนะคะ ก็ก็พูดกับเขาตลอดว่าถ้าไม่ใช่พี่นิวอะ หนูก็ก็ก็คงไม่มีเราสองคนในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณจริงๆ
เออสุดท้ายขอฝากร้านขนมได้ไหมครับ
อ่าได้สิคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ตัดเข้าสู่โหมดทำมาหากิน
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ฝากร้านขนมนะครับเอ่อ Eat Me Now by Chef Now นะครับ
ค่ะ
สามารถ add ไลน์ได้นะครับเมนูแรกของเราคือเอ่อเค้กชาไทยครับนะตอนนี้มีเมนูที่สองเป็น
อ๋อ
นี่เอามาโชว์เลยมาเอามาโชว์เลยนี่เอามาให้ฝากเอา
อ๋อได้เลยค่ะขอดูหน่อยนะ
เป็น
มาฝากพี่
โอเคครับ
เค้กช็อกโกแลต
ฉอดด้วย
นี่มาให้
นี่พี่ฉอดหยิบ
มะพร้าวครับแต่ว่ายังไม่
อุ้ยเค้กชา
ให้เลยเห็นไหม
ได้เริ่ม
ไทยดูดีมาก
นี่คือชา
เค้กชาไทยน่า
เลยนะ
ชาไทย
กินมากเลยค่ะ
ใครที่สนใจนะครับ add คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ คิวอาร์
นี่
code ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาจริงๆถ้า ไลน์ แอดคือแอด
at eat me now จุด by now ค่ะ
นี่เธอฉันไม่เคยหยิบผลิตภัณฑ์ของ
นี่
อุ้ย
ลูกค้าไม่ให้เลยนะ
ลูกค้าใดๆมาก่อนในรายการนะเธอ
นี่พี่ฉอด tie-in นะจ๊ะพี่ฉอด tie-in